หัวข้อที่จะมาไลฟ์วันนี้ที่บอกว่าจะให้ทันสถานการณ์โควิดนะคะ ก็คือเรื่องของการใส่ mask แล้วทำให้เกิดสิวค่ะ ว่าช่วงนี้เนี่ยหลายคนก็หน้าเป็นสิวนะคะ เนื่องจากว่าต้องใส่ mask อยู่ตลอดเวลาเลย โดยเฉพาะคุณผู้หญิงค่ะ มาเริ่มแรกก่อนนะคะทำไมแบบ mask ถึงทำให้สิวขึ้นค่ะ อย่างแรกนะคะ mask เนี่ยเวลาเราใส่บนใบหน้ายกตัวอย่างนะคะ mask อย่างนี้ปุ๊บใส่เข้าไป เราก็ ทำกิจวัตรอะไรของเราตามปกตินะคะ ทั้งพูด หรือบางทีก็อาจจะ เนาะจับนู่นจับนี่อะไรนิดนึงเนี่ย mask เนี่ยมันก็จะมีการขัดถูกับใบหน้าอยู่ตลอดเวลานะคะ ซึ่งการขัดถูใบหน้าอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันจะทำให้เกิดกระบวนการที่เซลล์ผิวของเราเนี่ยผลัดเปลี่ยนผิดปกติได้นะคะ แทนที่ ชั้นขี้ไคลของเราเนี่ยมันจะผลัดออกไปตามปกติ บางครั้งมันจะอุดแน่นติดอยู่กับผิวของเรา แล้วก็มีบางส่วนเนี่ยไปอุดตันรูขุมขน ก็ทำให้เกิด สิวอุดตันได้นะคะ หลังจากเป็นสิวอุดตันก็จะเกิดสิวอักเสบถัดมา ซึ่งไอ้กระบวนการที่เกิดจากการขัดถูจาก mask เนี่ยมันก็คล้ายๆกับการที่เราไปสครับหน้าหรือว่าใช้เครื่องล้างหน้าขัดถูหน้าเยอะๆนะคะ ก็จะทำให้เซลล์ผิวของเราเนี่ยมีการ ผลัดตัวผิดปกติ ผลัดเซลล์ผิวผิดปกติแล้วก็ไป อุดทำให้เกิดการอุดตันของรูขุมขนแล้วก็กลายเป็นสิวได้นะคะ อันนี้อย่างที่1อย่างที่2นะคะ ผู้หญิงเราเนี่ยเวลาใส่ mask เราก็จะเป็นสิวได้บ่อยๆ เพราะว่า ผู้หญิงเรามักจะ แต่งหน้าทาครีมค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วในครีม หรือเครื่องสำอางหรือว่าพวกครีมกันแดดเนี่ยมักจะมีส่วนผสมของน้ำมัน หรือว่าส่วนผสมของ oil นะคะ พวกน้ำมันในครีมทั้งหลายเนี่ยหรือเครื่องสำอางเนี่ย เมื่อมันผสมกับน้ำมันที่ออกมาจากผิวของเราระหว่างวัน มันก็จะเป็นเหมือนกับ ตัวฉาบชั้นดีที่ปิดผิวของเราไว้นะคะ น้ำมันกับครีมที่อยู่บนหน้าเราเนี่ยบางทีมันก็จะมาแปะอยู่บน mask นะคะ แล้วก็ปิดอยู่บนหน้าของเรา มันคล้ายๆกับหน้าของเรารูขุมขนของเราเนี่ยหายใจไม่ได้นะคะ ก็จะมีเหมือนขี้ผึ้งเนี่ยไปปิดอยู่ที่รูขุมขน แล้วก็ทำให้เกิดการอุดตันกลายเป็นสิว แล้วก็เป็นสิวอักเสบตามมาได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ หมอก็จะมีคำแนะนำสำหรับคนที่มีปัญหาใส่ mask แล้วเกิดสิวค่ะ โดยข้อแรกนะคะ เริ่มจากปรับพฤติกรรมก่อนเลยค่ะ โดย ถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็ใช้เครื่องสำอางให้น้อยลง หรือว่าไม่แต่งหน้าเลย อันนี้คือดีที่สุดค่ะ อาจจะแต่งครึ่งบนนะคะ แต่ว่าครึ่งล่างที่เราต้องใส่ mask เนี่ย ถ้าใครเป็นสิวง่ายๆนะคะ แนะนำว่าแต่งหน้าให้น้อยที่สุดหรือว่าไม่แต่งหน้าเลยดีกว่า ส่วนถ้าใครหลีกเลี่ยงการแต่งหน้าไม่ได้นะคะ การเลือกเครื่องสำอางกับเครื่องประทินผิวเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ โดยหมอแนะนำให้ใช้เครื่องสำอางที่เป็นพวก oil free ค่ะ หรือปราศจากน้ำมันนะคะ หรือเครื่องสำอางที่เขียนว่า non comedogenic คือเครื่องสำอางที่ไม่ก่อให้เกิดสิวนะคะ อันนี้เป็นเครื่องสำอางอันแรกเลยที่เราต้องเลือกในยุคที่เราต้องใส่ mask ถ้าเป็นอย่างรองพื้นนะคะ เราก็อาจจะเลือกเป็นรองพื้นเป็นพวก matte foundation เป็นต้น ส่วนครีมกันแดดนะคะ ก็ต้องเลือกเนื้อที่มันแบบค่อนข้างจะเบานะคะ ส่วนประกอบของน้ำมันน้อย หรือว่าเป็นพวก oil free เหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นเครื่องสำอางที่เราจะต้องเลือก ส่วนถ้าเป็นแป้งนะคะ ก็ ถ้าแนะนำก็จะเป็นพวกกลุ่ม loose powder นะคะ เป็นแป้งที่มันไม่ผสมรองพื้นก็จะดีกว่าใช้แป้งผสมรองพื้นหรือว่าใช้พวก foundation หรือว่ารองพื้นค่ะ แต่การปรับพฤติกรรมดีสุดก็คือไม่แต่งนะคะ ถ้าใครเป็นสิวง่ายจริงๆ อย่างที่2ค่ะ เมื่อกลับบ้านแล้วนะคะ ต้องรีบล้างหน้าค่ะ อย่าแบบระเหยปล่อยให้เครื่องสำอางมันติดอยู่บนใบหน้านานนะคะ เนื่องจากว่าแน่นอนเราแต่งหน้าตั้งแต่เช้ายันเย็นเนี่ยมันก็อยู่นานพอแล้ว ถ้าเรากลับบ้านแล้วเราล้างหน้าได้เลยเนี่ยก็จะดีที่สุดค่ะ ล้างหน้าต้องมี2ขั้นตอนคือ ล้างด้วยตัว Makeup Removal แล้วก็ค่อยล้างด้วยสบู่เป็นอย่างถัดไปนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในช่วงโคโรนาไวรัสหรือโควิดที่มันระบาดอยู่เนี่ย เวลาเราออกไปข้างนอก ทั้งเสื้อผ้าเราใบหน้าเรามือเรานะคะ ก็จะสัมผัสเชื้อได้เยอะกว่าปกติอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นกลับไปที่บ้านเนี่ยควรจะรีบอาบน้ำล้างหน้าเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ ก็จะช่วยลดโอกาสในการสัมผัสเชื้อได้ค่ะ แล้วก็เชื้อก็จะได้ไม่ไปแพร่กระจายที่บ้านด้วยนะคะ อย่างที่3ค่ะ อันนี้ก็จะมี ตัวช่วยเข้ามาแล้วค่ะตัวช่วยก็คือกลุ่มของ chemical peeling นะคะ ก็คือเราใช้การทา ยาที่เป็นกรดอ่อนๆนะคะ ช่วยในการผลัดเซลล์ผิว ทำให้การผลัดเซลล์ผิวของเราเนี่ยกลับมาเป็นปกติมากขึ้น โดยกลุ่มนี้ก็จะเป็นสารเช่นพวก AHA หรือว่า BHA นะคะ เวลาทาเนี่ยก็ ทาแค่อาทิตย์ละ 1-3 วันนะคะ ถ้าเป็นพวก เปอร์เซ็นต์น้อยๆ ก็จะช่วยเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวแล้วก็ลดการอุดตันได้ แต่ถ้าเป็นทรีทเมนต์ที่ต้องมาทำในส่วนของคลินิก อย่างเช่นการทำพวก 30% หรือ 50% AHA เนี่ย พวกนี้ไม่สามารถจะทำเองที่บ้านได้นะคะ ด้วยเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ป้องกันการ burn ของใบหน้าค่ะ ถ้าอย่างช่วงนี้นะคะ คลินิกปิด สิ่งที่ทำได้เองที่บ้านก็อาจจะเลือกพวกผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบของ AHA BHA เปอร์เซ็นต์น้อยๆ แล้วก็ทาที่บ้าน แต่ไม่ได้จำเป็นต้องทาทุกวันนะคะ ทาแค่แบบ 1 ถึง 3 ครั้งต่อสัปดาห์ อาจจะเป็นแบ่งเป็นจันทร์พุธศุกร์อย่างนี้ก็ได้ค่ะ ก็สามารถจะช่วยเรื่องของสิวอุดตันได้ค่ะ อย่างที่ 4 นะคะ ก็มาเรื่องของการรักษาแล้วค่ะสำหรับคนที่เป็นสิวนะคะ ทั้งอุดตันแล้วก็อักเสบ แล้วก็บางคนเนี่ยก็เป็นสิวง่ายกว่าคนอื่นนะคะ ก็อาจจะต้องใช้ยาร่วมด้วยค่ะ โดยกลุ่มยานะคะที่จะใช้ในการรักษาสิวเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของยาที่ฆ่าเชื้อนะคะ ฆ่าเชื้อตัวของแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดสิว แล้วก็เป็นกลุ่มยาที่ช่วยให้การผลัดเซลล์ผิวของเราเนี่ยเป็นปกติค่ะ ยกตัวอย่างก็จะเช่น ยาพวกกลุ่มเบนซิลเปอร์ออกไซด์หรือว่าเรียกย่อๆว่า BP นะคะ พวกนี้เนี่ยก็จะช่วยในการฆ่าเชื้อสิว และก็ช่วยให้การผลัดเซลล์ผิวของเราปกติ หรือจะเป็นพวกกลุ่มยาที่เป็นกรดวิตามิน A นะคะ เช่นตัวของไอโซเทรติโนอินหรือว่าวิตามิน A acid ทาก่อนนอนเนี่ย พวกนี้ก็จะช่วยให้การผลัดเซลล์ผิวของเราปกติ แล้วก็ลดการเกิดสิวอุดตันได้ค่ะ ถ้าหากใครเป็นสิวมากนะคะ แล้วก็เริ่มมีการอักเสบ ก็อาจจะต้องพิจารณาในการใช้ยาสิวร่วมด้วย นอกจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้ชีวิตค่ะ